สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช่างเจมส์นะครับจากทางร้าน JKT เดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวปรีตัว รุ่นตัวท็อปที่เป็นแนวฟังนะครับ ผมวันนี้มารีวิวส่งงานให้กับลูกค้านะครับ คุณนิรชานะครับ อยู่จังหวัดพะเยานะครับ ผมก็ออเดอร์เข้ามานะครับ ก็ยังเป็นราคาโปรอยู่นะครับ 2,990 บาทนะครับ ตัวนี้มีคลอสในตัวนะครับ หน้ากากสีเงินนะครับ ผมก็ออเดอร์เป็นออเดอร์โอนเงินนะครับ ผมลูกค้าก็โอนเงินมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะส่งไปให้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ test เฉพาะเสียงกลองนะ เอาอย่างเดียวนะครับ เฉพาะเสียงกลองนะ เดี๋ยวลองไปฟังกันดูนะครับลูกค้าใส่หูฟังด้วยนะครับ ลองดูความถี่ที่ผมตั้งไว้นะ ผมตัด low ทิ้งนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า low มันค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าไปเล่นกับ mid low ได้นะครับ ตรงอื่นตั้งกลางหมดเลยนะครับ ผม drop ความถี่ตัว50 เฮิร์ตซ์ลงมานิดหน่อยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะ พอดีหน้าร้านเขาก็ทำงานกันอยู่นะครับ โอเค ลองดูกัน อันนี้ผมยังไม่ได้เปิด sub นะ ผมเปิดความดังอยู่ประมาณ 50% ตอนนี้นะครับ sub ยังไม่ได้เปิดนะครับ ความถี่ที่ power ผมปล่อยหมดเลยนะ เอาที่ full range นะครับ ไม่ตัดความถี่ใดทิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิด sub คลอมาหน่อยๆนะครับ เอาความถี่นุ่มสุดๆเลยนะครับ ต้องใส่หูฟังนะครับ ผมถึงจะฟังออกนะ ดูดอก sub เต้นนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดความถี่กลางทั้งหมดนะ อันนี้ตัดออก อันนี้เปิด อันนี้ตัดออก ก็จะเหลือแต่ความถี่กลางแหลมกับแนวโป๊ะๆนะครับ มิดโลตัดออก โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ปีตัวนี้ตัดได้หมดนะครับ ความถี่นะ ตัดออกไปเกลี้ยงเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ cross เสียงกลางแล้วนะครับผม แล้วก็ในเรื่องความถี่ sub นะครับ ตัวนี้มี cross อยู่ในตัวเรียบร้อยแล้วนะครับผม ลูกค้าเอาไปใช้งานตัวเดียวจบเลยนะครับ ราคาโปรโมชั่น 2,990 บาทนะครับ จากราคา 3,590 บาทนะครับ ลูกค้าเอาไปตัวเดียวจบเลยนะครับ ตัวนี้นะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังหาปรีดีๆสักตัวนะครับ เอาไว้ใช้กับระบบเสียงลูกค้าที่ติดตั้งอยู่นะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือสมัครเล่น หรือว่าลูกค้าที่เป็นมืออาชีพแล้วนะครับ หรือว่าลูกค้าที่เล่นเครื่องเสียงมาสักพักแล้วนะครับ ผมก็ขอฝากปรีตัวนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกสำหรับลูกค้าอีกสักตัวหนึ่งนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมก็ขอจบรีวิวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามทางช่อง JKT Channel เอาไว้ด้วยนะครับผม จากลากันเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ